สวัสดีค่ะ สวัสดีคนรักบอนสีทุกท่านเลยนะคะ ไม่ได้เจอกันหลายวันนะคะสำหรับบอนสีเนาะพรรณภาหนีเที่ยวมานะคะ1อาทิตย์เนาะกลับมาแล้วนะคะ ตอนนี้แล้วก็ทยอยส่งไม้ให้ ลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะ พอกลับมาปุ๊บก็มาเคลียร์ตู้นะคะ แต่ว่ายังเข้าสวนไม่ได้นะ เนื่องจากว่า <laughs> ฝนตกทุกวันเลยค่ะ ที่กรุงเทพนะคะ ฝนตกทุกวันเมื่อคืนก็ตกแรงมาก แล้วก็เมื่อวานก็ทั้งวันนะคะพรรณภาก็เลยยังเข้าสวนไม่ได้นะคะ เดี๋ยวรอให้แบบแดดออกทั้งวันแล้วก็สัก2วัน3วัน เดี๋ยวจะเข้าไปอัปเดตที่สวนให้ชมนะคะ วันนี้นะคะมีไม้ชุดมาแบ่งเนื่องจากเราต้องเคลียร์ตู้ที่บ้านนะคะ ตู้ที่บ้าน3ตู้ต้องเคลียร์ออกก่อน แล้วก็มีไม้มาแบ่งวันนี้บอกเลยว่าคุ้มสุดๆนะคะ วันนี้คุ้มนะคะสำหรับใครที่อยากได้ตับราศีนะคะ วันนี้พรรณภาแบ่งตับราศีให้นะคะมาชมหน้าไม้กันค่ะ นี่ประมาณนี้เลยพรรณภาจัดชุดให้เหมือนเดิมนะคะ อีกวันนี้ก็ 25 ชุดเนาะทำไมต้องจัดชุดนะคะ ไม้บางต้นก็คะเคล้ากันไปนะคะคะเคล้ากันไปมีน้อยมีมากนะคะ มีจำนวนอะไรอย่างเงี้ยต้นเล็กต้นโตก็คละเคล้ากันไป เดี๋ยวมาดูชุดที่1นะคะสำหรับใครที่ยังอยากจะสะสมตับราศีนะคะ วันนี้พรรณภาจัดให้เลยตับราศีชุดที่1ราศีสิงห์ค่ะ ราศีตุล ราศีพฤษภแล้วก็ราศีกุมนะคะ ราศีกุมนะ ปกติพรรณภาจะขายราศีกุมเนี่ย150 บาทนะคะ150 บาท แต่ว่าถ้าสำหรับ เขาขายกันไซส์นี้ก็น่าจะอยู่ประมาณสัก 200-300 เขายังขายกันอยู่นะคะ ราคานี้จริงๆนะคะ แต่พรรณภาเนี่ยเปิดต้นเดียวเนี่ย150นะคะ แล้วก็เอามาจัดชุดเนี่ยให้ ถูกมากๆเลย150 บาทนะคะ ชุดที่1ชุดที่2ตุล กุมนะคะ แล้วก็มังกร แต่ต้นนี้จะเป็นพรพระศิวะนะคะ พรพระศิวะนะอ่ะ ชุดที่3ค่ะ3ก็จะเป็น ตุล กุมราศีกุมนะคะนี่ แล้วก็เป็นมังกรค่ะมังกร อันนี้เป็นเศรษฐีปีชวดนะคะ น้องมีติดด่างมาน้อยๆนะคะพรรณภาก็เอามาจัดชุดให้อ่ะ ชุดที่4ก็เหมือนกันราศีตุลนะคะตุล1ต้น ราศีกุม1ต้นมังกรนะคะ ต้นโตๆ1ต้นแล้วก็อสงไขยนะคะ น้องป้ายนะนี่คือป้ายเขียวมานะคะ นี่ป้ายเดี๋ยวไปเลี้ยงแดดๆนะคะ ชมพูก็จะเข้าค่ะ มาชุดที่5 ชุดที่ 5ยังเป็นราศีตุลยังมีอยู่นะคะ แล้วก็เมืองเกาะเกร็ดนะคะ สวยๆอย่างนี้เลยนี่ แล้วก็อสงไขยค่ะ ต้นนี้เป็นราศีมีนนะคะ มีนนะต้นเนี้ย มีนแต่น้องแผงนะคะ น้องแบบว่ากาบหลุดไปแล้วค่ะ กาบหลุดแต่หน้าสวยค่ะเอาไปลองเลี้ยงดูนะคะ เนี่ยอันนี้ก็คือ 150 บาท มาต่อชุดที่ 6 นะคะ ชุดที่ 6 จะเป็นใครยังไม่มีหนุมานประสานกายเก็บได้นะพรรณภาแบ่งให้ไปสะสมราคาแบบเบาๆเลย แล้วก็อสงไขยชุดนี้พรรณภาเก็บอสงไขยมานะ มีจำนวนค่ะ แล้วก็ทิพวารี ทิพวารีเขาสวยนะคะ แดงสวยนะทิพวารี แล้วก็จะเป็นทรัพย์เจริญนะคะทรัพย์เจริญต้นโตแล้วนะคะ น้องด่างน้อยน้องก็เลยโตเร็วค่ะ ชุดที่ 7 ค่ะ 7 จะเป็นอันนี้จะเป็นอะไรนะ เดี๋ยวนะ เท้าทองอินนะคะ นี่เท้าทองอิน แล้วก็เมืองเกาะเกร็ดนะคะ นี่สวยนะ เมืองเกาะเกร็ดพรรณภาเพิ่งทำออกมายังไม่ได้ปล่อยเลยรอบนี้นะคะ ขายหลังไมค์ไป แล้วก็ทิพวารีค่ะทรัพย์เจริญสวยๆเลยว้าวๆค่ะ ชุดที่ 7 ค่ะ ชุดที่ 8 นะคะ จะเป็นเมืองเกาะเกร็ดนะคะ รักเอยสวยๆ แล้วก็โวคาโนนะคะ โวคาโนนี่นะ แล้วก็จะเป็นทิพวารีค่ะชุดที่ 9 จะเป็นเท้าทองอินเหมือนกันเท้าทองอินนะคะ น้องสวยนะ แล้วก็เป็นเมืองเกาะเกร็ดทิพวารี ต้นนี้ให้ไปลุ้นนะคะอะไรนะ เดี๋ยวนะเหนือดวงนะคะ เหนือดวงไม่ป้ายนะ ไม่ป้ายมาพรรณภาเอาให้ไปลุ้นดูนะคะ นี่ เหนือดวงนะคะ ไม่ป้าย มาต่อชุดที่ 10 10 ก็จะมีทิพวารี แล้วก็อสงไขยแล้วก็เมืองเกาะเกร็ดนะคะ แล้วก็จะเป็นจรกานะคะ ชุดที่ 10 ชุดที่ 11 11 จะเป็นอสงไขยทรัพย์เจริญนะคะทรัพย์เจริญทรัพย์เจริญก็สวยอยู่นะ แล้วก็มณีล้อมเพชรตัวนี้มณีหน้าแดงๆเลยนะคะ อันนี้หน้าแดงโหดเลยนะเนี่ย หน้าแดงโหดเลย แล้วก็จะเป็นหลวงตาเมืองนะคะนี่ชุดที่ 12 นะคะ 12 จะเป็นรักเอยรักเอยอสงไขยเจ้าสาวนะคะ เจ้าสาวป้ายนะเนี่ยเจ้าสาวแล้วก็จะเป็นทรัพย์เจริญค่ะทรัพย์เจริญ ชุดหนึ่งก็ 150 บาทนะคะพรรณภาบอกเลยว่าคุ้มค่ะสำหรับการแบบเอฟชุดนะคะ คุ้มมากค่ะ ที่ 13ก็จะเป็น เมืองเกาะเกตต้นโตๆเลยนะคะอ่ะเมืองเกาะเกตอสงไขยแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นภูหินล่องกาแล้วก็จะเป็นอัปสรสวรรค์นะคะอัปสรสวรรค์ ก้านพรรณภาสูงอยู่นะคะไม่ใช่ทรงเตี้ยนะอัปสร อ่ะ14ก็จะเป็น เมืองเกาะเกตนะคะแล้วก็ อสงไขย วังทองนะคะอันนี้วังทองนะแล้วก็จะเป็นอันนี้ดารานพรัตน์แผงชมพูแบบนี้ค่ะ แผงชมพูแบบนี้เลยนะคะนี่ ชุดที่14นะคะอันนี้14นะชุดที่15 15จะเป็นมณีล้อมเพชรหน้าแผงนะคะแล้วก็จะเป็น ปีชวดแผง แล้วก็จะเป็นรักนิรันดร์แล้วก็เป็นทิพวาลีค่ะชุดที่15ชุดที่16 16จะเป็นเศรษฐีปีฉลูนะคะปีฉลูนะน้องไม่ป้ายนะคะเอามาแบ่งแล้วก็เป็นกำปั่นทองนะคะน้องด่างอยู่นะกำปั่นทองเนี่ยค่ะด่างสวยด้วยนะคะแล้วก็จะเป็นรักเอยเป็นอสงไขยค่ะชุดที่16นะคะ17นะคะ17จะเป็นเพชรเจ็ดสี แล้วก็รักเอยนี่นะคะรักเอยแล้วก็จะเป็นชินบัญชรค่ะ เป็น อัปสรสวรรค์นะคะอัปสร ที่18 18นะคะจะเป็นหลวงตาเมืองแล้วก็นางมณีวัสนา วังทองนะคะแล้วก็เหนือดวงเหนือดวงไม่ป้ายนะคะเหนือดวงไม่ป้ายนะพรรณภาเก็บไม้มา แบ่งอ่ะ ชุดที่19 19จะเป็น ปีชวดเศรษฐีปีชวดแผงนะคะแล้วก็จะเป็น ต้นนี้นะคะ เหนือดวงนะคะไม่ป้ายมานะเหนือดวงแล้วก็จะเป็นรักเอยต้นโตๆสวยๆด้วยค่ะแล้วก็จะเป็นจรกานะคะ ชุดที่20ก็จะมีนางมณีวัสนา มีจรกานะคะ มีเพชรเจ็ดสี แล้วก็อันนี้เป็นลูกไม้นะคะ ลูกไม้ชมพู ที่21นะคะ21จะเป็นหลวงตาเมืองนะคะหลวงตาเมืองหนึ่งต้น ประสานกายแล้วก็ธิดาสวรรค์นะคะอันนี้เป็นรักเต็มร้อยนะคะรักเต็มร้อยพรรณภาเอามาแบ่งให้ชุดที่22นะคะเป็นกำปั่นทองแล้วก็เมืองเกาะเกร็ดนะคะแล้วก็เป็นดาราจักรวาลนะคะดาราจักรวาลนี่นะ แล้วก็เป็นอสงไขยนะคะอสงไขย ชุดที่ 23 นะคะ 23 จะเป็น ต้นนี้น้องจะเป็นปีชวดนะคะ ปีชวดด่างน้อย แล้วก็เป็นอันนี้เป็นมณีนพรัตน์หนึ่งต้น โวคาโนนะคะ น้องด่างนะนี่โวหนึ่งต้น แล้วก็มณีล้อมเพชรแผงนะคะ ด่างประมาณนี้หนึ่งต้นนะคะ อันนี้คือชุดที่ 23 ค่ะ ชุดที่ 24 เป็นดาราจักรวาลนะคะ ดาราจักรวาลใบใหญ่ ๆ เลยน้องด่างแทบทุกใบเลยนะคะ แต่น้องด่างน้อยนะ เนี่ยให้ชม ด่างทุกใบเนี่ยค่ะ แต่น้องจะด่างน้อยนะคะ แล้วก็จะเป็นรัตนรุ่งเรืองค่ะ รัตนรุ่งเรือง อันนี้เป็นราศีตุลนะคะ ราศีตุลต้นโต แล้วก็เป็นอสงไขยนะคะ ชุดที่ 24 นะ ชุดสุดท้ายค่ะ 25 นะคะ เป็นเมืองเกาะเกร็ดนะคะ น้องด่างประมาณนี้ แล้วก็เพชรเจ็ดสีสวยๆ ทิพวาลีอสงไขยนะคะ นี่คือชุดที่ 25 นะคะ ค่ะ ก็สำหรับวันนี้เนาะก็มีไม้มาแบ่งเท่านี้นะคะสำหรับใครนะคะที่สนใจสามารถแอดไลน์มาได้ที่เบอร์ 0898822745 นะคะ หรือว่าจะโทรมาเลยก็ได้นะคะ เป็นเบอร์นี้รอบที่แล้วนะคะ ใส่เบอร์ผิดสลับตัวไปต้องขออภัยด้วยนะคะ <laughs> มี FC โทรมาบอกนะคะว่าใส่เบอร์ผิดอ่ะพรรณภาโทรไปที่อื่นนะคะอ๋อพรรณภาขอโทษด้วยจริง ๆนะคะ เบอร์โทรนะคะ 089 นะคะ 8822745 ค่ะ สามารถแอดไลน์มาได้เลยนะคะ หรือจะโทรมาก็ได้ ค่าส่งนะคะเหมาเหมานะคะ 60 บาทจะกี่ชุดก็ 60 ปลายทาง 80 บาทนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณนะคะ ทุกท่านที่อุดหนุนพรรณภามาตลอดนะคะ สำหรับท่านใดนะคะที่อุดหนุนไม้พรรณภามาตลอดเลยพรรณภาก็ต้องกราบขอบพระคุณจริง ๆนะคะ ตามหาตัวไหนถามได้นะคะ ไม้บางตัวบางทีพรรณภาไม่ได้เอามาแบ่งนะคะ <laughs> บางทีก็เก็บเก็บนะคะ อยากเก็บนะคะ คืออยากตั้งแม่อีกรอบหนึ่งบางไม้บางตัวทำไม่ได้นะคะทำแล้วแต่ทำไม่ได้ เราก็เลยต้องเก็บแม่ยาวๆไปเลยค่ะ ก็ต้องกราบขอบพระคุณล่วงหน้านะคะ ถ้าใครติดขัดปัญหาอะไรนะคะ ก็ทักมาได้นะคะพรรณภาก็ยินดีเคลมให้นะคะ จัดส่ง ไปชำรุดไปก็แจ้งมานะคะ จัดส่งให้นะคะ ถ้าพรรณภาทำไม้อะไรได้ก็จะเอามาแบ่งเรื่อยๆนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีนะคะ